เดือดร้อนจากเรื่องอะไรครับ
ครับก็คือเราได้รับการร้องทุกข์จากชาวบ้านเนี่ย รวมทั้งหมดเท่าที่ทราบเนี่ยได้ข้อมูลมาชาวบ้านเดือดร้อนรวมกันหลายพันครอบครัว เรื่องของปัญหาเรื่องที่ดินนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็เลยแบ่งปัญหาออกเป็นสองส่วน ส่วนแรกที่มาวันนี้เนี่ยเป็นปัญหาการที่เจ้าพนักงานของรัฐ จากหน่วยงานทั้ง ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการทุจริตเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมป่าไม้และก็เจ้าหน้าที่นิคม สร้างตนเองลำตะคองเนี่ยเข้าไปบุก จับจับกุมประชาชนรวมทั้งหมดสิบสี่รายซึ่งเป็นผู้ที่ได้ รับอำนาจรับมอบหมายรับจ้างจากเจ้าของที่ จำนวนห้ารายในการที่จะเข้าไปพัฒนาในการเอาปรับพื้นที่เพื่อทำการเกษตรซึ่งทำเป็นประจำทุกปี โดยที่เจ้าของที่ทั้งห้ารายเนี่ย เป็นผู้ที่ครอบครอง ต่อเนื่องมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษก่อนที่จะมาเป็นนิคมสร้างตนเองลำตะคอง อันนี้คือส่วนที่ที่หนึ่งซึ่งเราก็จะวันนี้เนี่ยในส่วนที่หนึ่งเนี่ยเรามาช่วยก็คือเราจะมาแจ้งความดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่รัฐทั้งหมดรวม ประมาณยี่สิบเก้ารายนะครับ ซึ่ง ในการดำเนินคดีวันนี้นะเราก็จะส่ง ร้องทุกข์กับตำรวจเพื่อให้ตำรวจเนี่ยส่งให้กับคณะกรรมการปปชภายในสามสิบวันตามกฎหมายเพื่อตั้งกรรมการคณะกรรมการไต่สวนความผิดของเจ้าหน้าที่รัฐทั้งยี่สิบเก้ารายที่จับกุมเรามองว่าจับกุมโดยมิชอบด้วยกฎหมายนะฮะต่อไปเนี้ยมันเป็นเรื่องของการต้องต่อสู้กันเรื่องข้อกฎหมายนะครับอันนี้ส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองเนี่ยตอนนี้กำลังให้ประชาชนที่เดือดร้อนที่ครอบครองที่ดินแต่นิคมสร้างตนเองลำตะคองไม่ปฏิบัติตามกฎหมายนะครับเป็นปัญหาสะสมมาห้าสิบสองปีเรากำลังให้ประชาชนเนี่ยร้องทุกข์เรามากำลังรวบรวมหลักฐานอยู่และจะช่วยเหลือต่อไปโดยหลักเนี่ย